สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง DanDaDan ตอนที่ 2 ค่ะก็สำหรับตอนที่แล้วนะคะ กับการเปิดเรื่อง EP แรกที่ ถือว่า peak ทำถึง คือแบบมันทำให้เราแบบรู้สึกสนใจเยอะคือเราเพราะเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นด้วยคอนเซปต์โครงเรื่องอะไรเงี้ยที่มันก็ มีความ unique รวมถึงเรื่องการเล่นแบบพวกภาพการเล่นสีอะไรต่างๆ ที่แบบ มันไม่เหมือนใครมันแปลกใหม่ในสำหรับเราที่เราแบบเคยดูมาอะไรเงี้ยมีความ art มีความ art อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนขององค์ประกอบหลายๆอย่างของเนื้อเรื่องที่มันก็มีความแบบลงตัวแบบในทุกองค์ประกอบที่แบบมันไม่มากเกินไม่น้อยเกินไม่แบบไม่จืดอะไรเงี้ยมันสามารถแบบ เรารู้สึกว่าเราแบบแบบไม่วอกแวกเลยอะคือมันแบบมีสมาธิในการดูมากอาจจะแบบไม่ได้แบบโอ้โหฟังกันแบบนี้ก็คือมันดึงความสนใจเราให้อยู่กับเรื่องตลอดเวลาอะไรเงี้ย ซึ่งในตอนท้ายก็เรื่องราวใน EP แรกเนาะก็เป็นเคนกับโมโมะที่ก็ไปพิสูจน์ ต่างฝ่ายต่างไปพิสูจน์ว่าผีมีจริงมนุษย์ต่างดาวมีจริง แล้วก็เผชิญหน้ากับสุดท้ายที่แบบเหมือนสุดท้ายแล้วผีกับมนุษย์ต่างดาวสู้กันเอง <laughs> ยังไม่รู้ รวมถึงเคนที่ก็โดนผียายแก่สาบไม่รู้สาบให้เป็นอะไรบ้างนะ เพราะเหมือนตอนแรกเคนเขาก็แบบมีความดิ้นดิ้นใช่ไหมแต่เหมือนตอนสุดท้ายเขาก็แบบดูปกติดู แต่ก็คือแบบโดนสาปไปอะไรเงี้ยส่วนในขณะที่โมโมเองก็สามารถแบบ ปลุกพลังจิตในตัวเองที่ยายเคยสอนไว้ขึ้นมาได้เนาะซึ่งแบบพลังจิตนี้ก็ไม่ใช่แค่ไว้สู้กับผีไล่มนุษย์ต่างดาวได้ด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วก็ทั้งคู่ก็ต้องแบบตัดสินใจว่าจะต้องแบบก็ต้องไปจัดการยายแก่เนาะเพื่อจะถอนคำสาปให้กับเคนก็ต้องมาดูกันต่อว่าใน EP นี้ก็คือแบบจะไปหาวิธีจัดการผียายแก่หรือยังไงหรือจะแบบ ก็ไม่รู้ว่าไอ้มนุษย์ต่างดาวนั้นก็จะโผล่มาอีกหรือเปล่า ไม่รู้นะเพราะเหมือนเรารู้สึกว่ามันเหมือนเห็นใน OP อ่ะเราก็อาจจะโผล่มาอีกหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าไอ้มนุษย์ต่างดาวมาจากดาวนี้มันมีหลายตัวหรือยังไงเนาะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
絶対認めない。意味がわかりません。認めないも何も自分は高倉健です。
<laughs> เฮ้ย อยู่ๆก็โผล่มาอย่างนี้เลย โอ้
ありがとうございます。ちょっとルール決めよう。あんたの名前禁止。
อืม ตัวพ่อแม่เขาตั้งให้มา <laughs> ใช้พลังจิตแบบอย่างนี้ได้เลย
好きだからオカルン。
อืม
オカルン。
โอคารุนแปลว่าอะไร
あの名前使ったら殺すから。
あの名前って。
<laughs> นั่นสิ
まあしょうがないからそれでいいです。
มีแบ่งเป็นสามช่องมันมีความแบบ
まんざらでもなさそうじゃん、オーカル。
การนำเสนอเรื่องที่มันแบบ
不本意ですよ。
ちょっとそうじゃん、オーカル。
เอ้ย
顔の前で屁こいた、最低。
綾瀬さんがプレッシャーかけるからでしょうが。
え、じゃあターボババ出てこないんじゃね？
え、そうなんですか。
แต่ก็ยังโดนคำสาปอยู่ไง
お化けは夜出るもんでしょ。
แต่มนุษย์ต่างดาวออกมาตอนกลางวันได้
その格好、お化けよりヤバいし。
<laughs>
から気をつけて。
แล้วสภาพนี่แบบ
前彼氏が半殺しにされたの。
สภาพเสื้อผ้าที่ใส่ พวกคนโดนคำสาปอยู่ไง
何これ。
<laughs> มียันนี่ นั่นไง
これか。ごめんオカル、結界張ってあった。
แหมยายก็เป็นถึงร่างทรงจะไม่มียันเลยนะ
死ぬかと思った。
เหมือนเป็นผีซะเองไปแล้วอะไม่ใช่แค่โดนคำสาป โอ้หัวฟู
オッケー、入ってみて。終えたらまた川にぶち込んであげるから大丈夫。
เอิ่ม จะตายก่อนแม่ เอานิ้วจิ้มก่อน มีตรงอื่นอีกเปล่า
気分はどう？
แล้วแปะกลับได้ไหมอ่ะ
なんか全身ヒリヒリしますけど。
เพราะมันเดินผ่านประตูมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ เออ ฟูกว่าเดิมเลย
あれ、ばあちゃんいない。まあいいわ、上がって。ちょっと待ってて。
อืม <laughs> คนละ feel กับบ้าน โอ้ย
ちょっといきなり開けないでよ。嫁の方向いといて。
すいません。
โผล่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 อยู่ในผีไอ้แก
もうめんどくさい。
ต้องใช้พลังจิตกดไว้ตลอดเวลา
うん、オカル、これ着て。女物だけど大丈夫っしょ。そういえば今あそこないんでしょ。
何ですかそれ。ああ、すいません、見てません。
もういいよ。ねえねえ。あ
อืม
が言ってたじゃん。一物取られてるから呪われてるって。
ดูขอดูคนเดียวได้ไหม
嘘嘘、どうなってん。
ไม่มีจริงดิ
バカが
いいじゃないんだから。
あるとかないとかの問題じゃないでしょうか。
うわ、超ケチじゃね。
最悪だ。ないですよ。
ฉี่ได้ไหม
うちが悪いみたいに言わないでよ。
勝負しろって言ったのはそっちですからね。
カルト話なんか興味なかった。
ชอบแบบมันมีภาพแบบสะท้อนในกระจก
で喧嘩売ってきたんじゃん。
チャンスを逃したくなかったんですよ。友達が欲しかったから。このチャンスを逃したくなけたんですよ。でもやっぱりっていうか、自分みたいのが話しかけていい。すいませんでした。危険なことにこの件が済んだらまた無視してもらっていいですから。
あんたのそういうとこマジうざい。勝手に他人のこと決めつけして、あんたが遠ざけてるからだろ。
มันบางทีแบบเวลาเจออะไรแบบนี้มันก็ไม่มีความมั่นใจ
いいなんて言わないでさ、普通にオカルトの話しようぜ。おい、なんか言え。ツンツン。
ブス。
เนอะ
ヤセさんにはデリカシーがない。人の弱点をズケズケと。
เขินหรือเปล่า
もしかしておばあさん帰ってきたんじゃないですか。
静かにして。こんなチャイム聞いたことない。
ไม่ก็เมื่อกี้แปะยันกลับไปยังไง
どういうことですか。
毎日の呼び鈴は2つあるって。
เอ้ยหลอนน่ะ
一つはもう一つはやば、お札。
เออ ไม่ยอมแปะกลับ
こっちの間ならいいよね。
แป๊บนึงแต่ไม่แปะกลับไง
なんかいますよそこ。
แล้วคือถ้าแปะกลับโอคารุนจะอยู่ไม่ได้เหรอ
何もあるでしょ。
เอออยู่หน้าประตูแล้ว
自分ももや好きですか。
あんたは敷地の外に出てりゃいい。
お札貼るの待っててくださいよ。
คือ ถ้าติดยันมันก็จะครอบคลุมทั้งหมดใช่ไหม
これ。
ต้องรอโอคารุนออกก่อน เอ้านี่มันมนุษย์ต่างดาวแล้วมั้งเนี่ย
外に出よう。外か外。
綾瀬さん。
なぜ
壁に閉じ込められてますよ。
鳥、お札貼れそうじゃん。
待ってください。お札貼っちゃダメですよ。これじゃ敷地の外に出られません。
どうしよう、このままじゃマジで。
เอ๊ะเลอะอะไรอ่ะ ฮะ
マジやばいんですけど。
綾瀬さん。
ผียายแกจะออกมา เอ้ย
大丈夫。
อะไรอ่ะ กวันพิษ สรุปอันนี้ผีหรือมนุษย์ต่างดาว โอ้ เจอใคร สัญญาเลย นี่ใครเนี่ย อุ๊ยสภาพยันยังอยู่ดี <laughs> อู้ เอาเอ๊ะ เอามนุษย์ต่างดาวนี่มนุษย์ต่างดาวอะ ยังไม่ได้สัญญาจะให้เลย โดนยายแกเอาไปแล้วเลย
何あの圧力。てかあんたあそこもう一個持ってんの？
なわけないでしょ。あれ宇宙フラットウッズモンスターです。アメリカのフラットウッズという街で目撃されたのが初めで、日本では山梨県で目撃されててられています。
じゃああの呼び鈴は幽霊の仕掛けに宇宙人が反応したってこと？
心霊現象をよく見る人は UFO もよく
เป็นประเภทเดียวกันเลยยังไง
つまり幽霊と宇宙人には何らかの共通点があるのかも。
すごいっつうの。早くあいつどうにかしないと毒霧に殺される。超能力使えないし。
ยายโผล่แล้ว <laughs> โอ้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 
あれ？
ใช้สู้กันมนุษย์ต่างดาวเลย
綾瀬さん、自分が戦います。呪いを解いてください。
急にどうした？
แล้วควบคุมตัวเองได้ใช่ไหม
宇宙人なら怖くないっす。ってことできませんか？
อู้
使いこなせてないから。
あわよくばババアの力をコントロールできるかも。
<laughs> โอ้ โอ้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  แล้วมันจะถ้าพาไปเห็นเป็นยาย
力が溢れてくる
โอ้
でもすげえ鬱。
อ้าว
意識ははっきりしてるんだ。
เออ
その喋り方何なんだよ。
おっと悪い。
言うなって言ってんだろ。
自分なん
ไม่ได้บอกแค่ครับพูดชื่อจริงเลย
いいのによ。
<laughs> อยู่ๆก็คนผีเลยแล้วมันสภาพไม่เห็นเป็นยาย
じゃあちょっと行ってくるぜ。
กลายเป็นร่างใหม่ไปแล้ว
どうせダメだろうけどよ。反射的に体が動いたぜ。ババアの力かよ。前。
早っ、いつの間にあんな。
ทำไมกลายเป็นสภาพนี้ เฮ้ย อุ้ย โอ้กลับมาร่างเดิมแล้ว
体がついていけません。体がバラバラに弾け飛びそうになるんです。人間が動ける速さじゃない。
อืม
指5本だけですよ。あんなのどうやって倒すんですかよ。
知らねえよ。うちに切れんな。倒し方分かってたら苦労してねえっつうの。あいつさ、相撲じゃね？
はい。
あいつの手を地面につかせたらさ。
อืม
綾瀬さん、天才っすか？
知ってた。
เราต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวซูโม่ก็ต้องสู้แบบซูโม่ด้วยเหรอ อู้
バスから。
ああ、鬱だ。
ある程度近づかないとダメだからサポートしてよね。
อันนี้ก็เป็นผลจาก โมโม่เหรอจะเรียกอายาเสะหรือโมโม่ดีวะเนี่ย โอ้ ว้า
呪いを抑えて、そんでもってこいつを左手で。
เออ โอ้
手が溶けてる。
อืม เออ อ๋อถ้าเออ เออ
世話が焼けるわ。
มันเหมือนแบบต้องให้แบบโมโมคอยแบบคุมตลอดเลยคอยคุมคำสาป
相撲宇宙人だろうがズリーぞクソ野郎。
綾瀬さん、もう一回呪いを解放してください。自分の体はどうなっても構いません。
こいつはカルは見ときな。ズルするやつは許せねえのよ、うちは。
ちょっと何言ってんすか。
โกงโกงกติกาของซูโม่
てめえはうちを怒らせた。
やめろ。
かね
自分の呪いを解いてください。これ以上は死んじゃいますよ。
いいんだよ、
เอ๊ะ
これで。
เอ้ยทำไม
この深さならよ、鳥居の外にいるってことになるよな。
โอ้ โอ้ สภาพบ้านเบิร์นยังเหมือนเดิม
戻った。助かった。戻ったよ。ほら。マジ死ぬかと思った。
อุ้ย
綾瀬さん呪いが。ねえ、目に浸らせてよ。あれ？髪型変えた？
そんなわけないでしょ。
ทรงผมเปลี่ยนไปเลย
じゃあおばちゃんパーマの方が良かったけど。
バカにしてたでしょうが。
あれ？なんか
หมดแรง
目が回る。あ、やばい。
綾瀬さん。
อืม แล้วแบบไม่ใช่แค่แบบไม่ได้คุมอยู่คือสลบไปเลยอ่ะ ก็คือโอคารุน ต่อไปนี้ก็จะเป็นเรียกว่าโอคารุน คือ ร่าง <laughs> เรียกว่าอะไรดีร่างใหม่ของโอคารุนเหรอคือเหมือนกับว่าโอเคถ้าโมโมะเขาใช้ ใช่ไหมเหมือนใช้พลังจิตกดคำสาปไว้แต่คือปล่อยแบบเหมือน กด50ปล่อย50อะไรประมาณนั้นก็จะกลายเป็นร่างนั้น ร่างที่แบบ เหมือนก็อาจจะดูมีความที่แบบเหมือนเป็นตัวโอคารุนกับตัวยายแก่ผสมกันเหรอ <laughs> หรือยังไงคือแบบยังคงความแบบ ความซึมเศร้า ก็ไม่คือเหมือนตัวโอคารุนจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบแสดงออกถึงอาการแบบซึมเศร้าขนาดนั้นแต่เหมือนกับว่าพอกลายเป็นร่างนั้นก็คือแบบดูมีความแบบซึมเศร้าแต่คำพูดคำจาก็ <laughs> ไปอีกแบบ คือกลายเป็นอีกร่างนึงไปเลยอะไรเงี้ยแต่คือโอเคก็อยู่ในจุดที่โอเคควบคุมการกระทำของตัวเองได้เนอะเพียงแต่คำพูดคำจาก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้แต่ สภาพจะบอกว่าเป็นการแบบ กดคำสาปครึ่งนึงแล้วมันเป็นร่างที่มันผสมกับยายแก่มันก็ดูแบบ ไม่น่าจะใช่ซะดีอาจจะแบบ อยู่ในเกณฑ์เหมือนแบบฟีลเหมือนแบบก้ำกึ่งกับโลกของวิญญาณอะไรแบบนี้หรือเปล่า จากการโดนคำสาปอะไรเงี้ยแล้วคือร่างแกะแปลงร่างเป็นสภาพที่แบบ เท่เกิน <laughs> เท่เกินจากแบบเด็กดูแบบมันเนิร์ดๆนะกลายเป็นแบบหนุ่มแว่นสุดเท่ <laughs> แต่คือเราชอบตรงที่แบบมันเหมือนเป็นภาพขาวดำแต่ว่าก็จะแบบมีสีแดงแบบแทรกเข้ามาอะไรเงี้ย คือมันก็เป็นฟีลเหมือนเป็นแบบเป็นมนุษย์แต่เหมือนแบบใช้พลังของ ผีแล้วใช้พลังจากคำสาปที่มาจากผีในการแบบ แปลงร่างแล้วแบบสู้อะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือแบบโมโมเขาก็ต้องแบบเหมือนคอยแบบใช้พลังจิตกดไว้ตลอดเวลาก็แอบลำบากตรงนี้นิดนึงไหม เหมือนกับว่าจะเป็นแบบนี้อะไรคือโมโมก็ต้องคอยแบบกดไว้อะไรเงี้ย เหมือนแบบ เหมือนแบบอยู่ๆแบบจะเปลี่ยนเองไม่ได้ทำเองไม่ได้คือถ้าไม่กดไว้ก็อยู่ๆกลายเป็นยายแก่โผล่มาอีกซึ่งอย่างตอนท้ายนี่คือแบบมันไม่ใช่แค่ว่าโมโมไม่ได้กดวิญญาณอยู่แล้วแต่คือ สลบไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่มีอะไรแบบมาคุมอยู่แล้วเงี้ยก็กลายเป็นผียายแก่แบบ กลายร่างแบบหนักกว่าเดิมไปอีก แล้วก็เลยพอมันกลายเป็นผีแบบเหมือนแบบยังไงเหมือนมันเข้าสู่โลกของแบบโลกของวิญญาณอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นฉากสีแดงอยู่แล้วแต่จริงๆเวลาเราเห็นมนุษย์ต่างดาวเรา พอยิ่งพอมาเห็นไอ้ตัวของ EP เนี้ยมันทำให้เรานึกถึงเรื่องกันเสือ เพราะว่าอย่างเรื่องกันเสือมันก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันแต่มันก็เป็นแบบมนุษย์ต่างดาวที่มันดูมีความแบบ มีความผีอ่ะเราจำได้ว่าแบบตอนเราดูกันสื่อคือแบบเรากลัวมากคือทั้งที่แบบเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนผีมากแบบน่ากลัวดูเวอร์ชันหนังเวอร์ชันคนเล่นอ่ะเหมือนพบเหมือนจะเคยเห็นมีแบบเวอร์ชันอนิเมะด้วยว่ากันสื่อ ไม่แน่ใจแบบหน้าตามันจะดูแบบมีความหลอนอ่ะ คือมันก็เจ๋งเหมือนกันนะแบบพลังจิตของโมโมมันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่แค่แบบมันไม่ได้ดูเป็นแบบ ยังไงมันไม่ได้มันคือมันไม่ได้ดูเป็นพลังจิตในแบบที่เราอาจจะคุ้นเคยอะไรเงี้ยแต่มันดูแบบมีความแบบ กำลังภายในอะไรแบบนั้นนะแบบเหมือนแบบบังคับให้สิ่งของเคลื่อนที่ได้ด้วยเงี้ยแบบดึงยันมาดึงจับตัวโอคารุนปิวไปนู่นไปนี่ไปนั่นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่เป็นพลังจิตเหมือนแบบมากดคำสาปมากดมาไล่ผีอะไรแบบนั้นอย่างเดียว แต่แบบชอบรู้สึกว่าพอยิ่งมาดูพอดูตอน2ต่อแล้วนี่ยิ่งแบบรู้สึกสนุก <laughs> รู้สึกแบบสนุกอะไรเงี้ยยิ่งแบบ enjoy เข้าไปอีกเลยอะไรเงี้ยแบบ อะไรหลายๆอย่างมันแบบ มันสนุกมันน่าสนใจอะไรเงี้ยยิ่งแม้แต่เรื่องคือแบบมันดูทุกอย่างจริงคือเนื้อเรื่องด้วยภาพด้วยอะไรเงี้ย อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าแบบเราว่าไอ้ลักษณะที่แบบเป็นภาพแบบภาพสะท้อนจากกระจกอย่างเงี้ยบางทีแบบ แบบเราเห็นโมโมอยู่นี้แต่เราก็เห็นการกระทำของโอคารุนผ่านกระจกด้วยอะไรอย่างเงี้ย การถ่ายทอดภาพมันก็แบบมีความอาร์ตด้วย ไม่รู้ว่า EP หน้าเอาไงต่อเนี่ยคือเพราะแบบโมโมก็สลบไปแล้วเนาะโคคารุนก็กลายร่างเป็นยายในสภาพที่หนักกว่าเดิมเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย